สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับพวกเราในรายการมือใหม่หัดปลูกเหมือนเดิมเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะ พวกเราทั้งสามคนก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาเรียนรู้วิธีการทำปุ๋ยหมักค่ะ โดยผู้เชี่ยวชาญของเรานั่นเอง
นั่นก็คือพี่พงษ์ของเรานะคะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ
สวัสดีค่ะ
ก็แนะนำตัวก่อนเลยนะครับ ชื่ออดิศักดิ์มงคลครับ ชื่อพงษ์นะครับ ก็เป็นนักปฐพีวิทยานะครับ ที่ดูแลเรื่องของการผลิตปุ๋ยอินทรีย์นะครับ แล้วก็ดูแลเรื่องของการประเมินความอุดมสมบูรณ์ของดินนะครับ การประเมินดินในการเพาะปลูกพืชในพื้นที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์ครับ
ค่ะ พี่พงษ์คะอ่าปุ๋ยหมักของเรามีที่มาที่ไปอย่างไรบ้างคะ
ครับสำหรับการผลิตปุ๋ยหมักในอุทยานหลวงราชพฤกษ์นะครับ เนื่องจากว่าพื้นที่ของเราเนี่ยมีพื้นที่กว้างมากนะครับ ประมาณ สี่ร้อย กว่าไร่นะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ของเราเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีการปลูกพืชนะครับ ปลูกไม้ดอกไม้ประดับ แล้วก็มีการตัดแต่งนะครับ ปรับปรุงภูมิทัศน์ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยทำให้เกิดขยะอินทรีย์ขึ้นมากมายนะครับ ทั้งเศษหญ้านะครับ แล้วก็ไม้ดอกไม้ประดับอะไรต่างๆที่เราเกิดการรื้อถอนออกมานะครับ แล้วก็เราเลยนำขยะส่วนนี้นะครับ มามาผลิตปุ๋ยหมักนะครับ แล้วก็นำปุ๋ยหมักเหล่านี้นะครับ มากลับไปใช้ในสวนในอุทยานนะครับ ในการเพาะปลูกพืชต่อไปนะครับ
ค่ะ
ค่ะพี่พงษ์คะแล้วก็เมื่อเราได้อ่าขยะที่มาจากอ่าการตัดแต่งไม้ดอกหรือว่าจะเป็นหญ้าอ่าขยะอินทรีย์ต่างๆเมื่อเรานำมาแล้วขั้นตอนต่อไปเราจะจัดการยังไงกับขยะเหล่านั้นคะ
ครับ ครับ เมื่อขยะมาถึงที่พื้นที่ผลิตปุ๋ยหมักแล้วนะครับ ก็เราจะมีการคัดแยกขยะอีกทีหนึ่งนะครับ อาจจะมีพลาสติกปนมาอะไรบ้าง แล้วก็คัดแยกในส่วนที่เป็นพลาสติกออกนะครับ แล้วก็นำเศษขยะมาคัดแยกอีกทีหนึ่งนะครับ กลุ่มที่เป็นกิ่งไม้เราก็จะทำการคัดแยกออกมา แล้วก็ย่อยด้วยเครื่องย่อยกิ่งไม้ก่อนนะครับ ส่วนที่เป็นหญ้าหรือว่าเป็นใบไม้นะครับ เราก็จะนำมาขึ้นกอง แล้วก็เข้าสู่กระบวนการผลิตได้เลยนะครับ ส่วนที่เป็นวัสดุที่ย่อยสลายยากอย่างกิ่งปาล์มกิ่งไม้เนี่ยเราก็คัดแยกออกไปก่อนนะครับ แล้วก็เข้าสู่กระบวนการผลิตอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
อืมค่ะปัจจัยในการทำให้เอ่อวัตถุต่างๆย่อยอะค่ะมันมีปัจจัยอะไรบ้างคะ
ครับสำหรับในการผลิตปุ๋ยหมักเนี่ยมันมีปัจจัยที่ที่มีหลายปัจจัยนะครับ ที่จะช่วยส่งเสริมทำให้มันย่อยสลายได้เร็วขึ้น หรือว่ามีคุณภาพมากขึ้นเนี่ย
ค่ะ
นะครับ อันดับแรกขึ้นอยู่กับวัสดุก่อน
อืม
นะครับ วัสดุที่นำมาผลิตเนี่ยมันจะต้องเป็นวัสดุที่ย่อยสลายได้ง่ายนะครับ กลุ่มไหนบ้างที่ย่อยสลายได้ง่ายก็เป็นพวกเป็นพวกเอ่อ พวกหญ้าพวกใบไม้นะครับ หรือว่าพืชที่มีความสด ไอ้พวกนี้นะครับก็กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่ย่อยสลายได้ง่ายนะครับเขาเรียกว่าเอ่อมันจะเป็นในเรื่องของค่าคาร์บอนต่อไนโตรเจนด้วยนะครับ ถ้าหากว่ามีอัตราส่วนระหว่างคาร์บอนต่อไนโตรเจนที่สูงเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดการย่อยสลายช้านะครับ ถ้าหากว่ามีอัตราส่วนระหว่างคาร์บอนกับไนโตรเจนแคบเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้เกิดการย่อยสลายได้เร็วนะครับ อีกปัจจัยหนึ่งสำหรับการผลิตปุ๋ยหมักเลยเอ่อนั่นก็คือเอ่อมูลสัตว์
อื
นะครับหลายคนถามว่าไม่ใช้มูลสัตว์ได้ไหมก็ได้แต่มันจะไม่ใช่ปุ๋ยหมัก
ม ค่ะ
เขาจะเรียกเป็นปุ๋ยหมกแทนอะไรเงี้ยเพราะว่า
อ๋อ
ใช่มัน
อืม
มันก็จะมีแต่วัสดุอย่างเดียวอย่างเงี้ยครับเพราะว่าการที่เราใส่มูลสัตว์เข้าไปเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันจะช่วยให้แต่ มูลสัตว์จะเป็นแหล่งอาหารของเชื้อจุลินทรีย์ที่ช่วยในการย่อยสลาย ดังนั้นการใส่ปุ๋ยหมักเข้าไปเนี่ยนอกจากจะเป็นแหล่งอาหารของจุลินทรีย์แล้วมันก็ทำให้เอ่อเป็นแหล่งของไนโตรเจนด้วยนะครับก็จะทำให้การย่อยสลายนั้นเกิดขึ้นได้เร็วขึ้นนะครับ
อืม อืมค่ะค่ะ
อีกส่วนหนึ่งนั่นก็คือความชื้นหรือว่าการให้น้ำนะครับ
ค่ะ
การผลิตปุ๋ยหมักเนี่ยควรจะให้น้ำทุกๆ หนึ่งถึงสอง วัน
อื
นะครับ
ม
โดยความชื้นที่เหมาะสมต่อการผลิตปุ๋ยหมักก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทีนี้เนี่ยเกษตรกรส่วนใหญ่นะครับเอาแล้วจะรู้ได้ยังไงว่า
ใช่ค่ะ
มัน ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะมี วิธีการที่แบบภูมิปัญญาชาวบ้าน เขาจะหยิบปุ๋ยหมักขึ้นมาหนึ่งใส่กำมืออย่างเงี้ยนะครับแล้วเขาก็จะบีบ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าหากว่าบีบแล้วมันหลุดเป็นผง
ค่ะ
อันนั้นอะความชื้นน้อยไป
อืม
แต่ถ้าบีบแล้วแบบน้ำมันไหลออกตามซอกมืออะไรเงี้ยครับอันนั้นแสดงว่ามีความชื้นค่อนข้างที่จะมากไป
อืม
นะครับความชื้นที่เหมาะสมก็คือเป็นทำให้ปั้นเป็นก้อนพอดีแล้วก็ให้มันแบบหมาดๆพอดีเป็นชุ่มๆมืออะไรเงี้ยครับก็อันนี้ถือว่าเป็นวิธีการตรวจเช็คที่ที่สามารถเกษตรกรสามารถที่จะนำไปใช้ได้นะครับแล้วก็ อีกปัจจัยหนึ่งนั่นก็คือในเรื่องของ เชื้อจุลินทรีย์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เชื้อจุลินทรีย์ก็ มีความสำคัญอย่างมากนะครับเพราะว่าจุลินทรีย์เป็นตัวย่อยสลายเศษวัสดุที่อยู่ในกองปุ๋ยหมักนะครับก็มีทั้งกลุ่มที่เป็นแบคทีเรียนะครับมีทั้งกลุ่มที่เป็นเชื้อราแล้วก็กลุ่มที่เป็นแอคติโนไมซิสนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะครับ
ค่ะพี่พงษ์คะแล้วอย่างพวกแมลงเอยอะไรเอยที่อยู่ที่อยู่ในดินเนี่ยค่ะพี่พงษ์มันจะช่วยทำให้ย่อยสลายดินเอยพวกแบบเศษใบไม้ใบหญ้าด้วยไหมคะ
ครับ ใช่ครับแน่นอนครับเพราะว่าสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กเมื่อกี้พี่ได้กล่าวไปแล้วว่าในส่วนที่เป็น ขนาดเล็กที่เราไม่สามารถมองเห็นได้จะเป็น
ค่ะ
แบคทีเรีย แอตโทไมซิส แล้วก็กลุ่มเชื้อรา แต่มันจะมีสิ่งมีชีวิตอีกกลุ่มหนึ่งนั่นก็คือพวกด้วงนะครับ ด้วง ด้วงมะพร้าวหรือว่าด้วงกว่างอะไรที่มันมาวางไข่แล้วเกิดเป็นด้วง
ค่ะ
ไอ้กลุ่มนี้ก็จะเป็นช่วยในการย่อยสลาย
ค่ะ
นอกจากนั้นมันก็จะมีพวกเอ่อไส้เดือนนะครับ ไส้เดือนดิน พวกเอ่อ ตะเข็บขนาดเล็กเงี้ยนะครับ ตัวกะปิอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ที่พบได้ทั่วไปในกองปุ๋ยเลยนะครับ ก็จะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ช่วยในการย่อยสลายนะครับ นอกเหนือไปจากกลุ่มของเชื้อราแล้วก็แบคทีเรียนะครับ
ค่ะพี่พงษ์คะแล้วอย่างปลวกเนี่ยค่ะมันช่วยในการย่อยสลายด้วยไหมคะ
ใช่ครับ
อืม
ก็ก็มีส่วนครับ แต่ว่าปลวกไม่ไม่ค่อยที่จะอยู่ในกองปุ๋ยเท่าไหร่
อืม
ส่วนมากปลวกเราจะพบได้ในในดินนะครับ ในกองปุ๋ยเนี่ยเราจะไม่ค่อยพบนะครับ มักจะไม่ค่อยพบปลวกที่อยู่ในกองปุ๋ย
อืม
ค่ะพี่พงษ์คะแล้วก็เมื่อเราเริ่มการทำการหมักแล้วค่ะระยะเวลาตั้งแต่เริ่มหมักจนถึงใช้ได้แล้วใช้เวลาระยะเวลาประมาณเท่าไหร่เอ่ย
ครับสำหรับระยะเวลาในการหมักเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับประเภทของวัสดุนะครับ ถ้าหากว่าวัสดุที่มีความเอ่อ เอ่อมีกะเอ่อ วัสดุที่มีการย่อยสลายได้ง่าย อันนี้ก็ทำให้ระยะเวลาเนี่ยมันค่อนข้างรวดเร็ว นะครับ อย่างเช่นพวกหญ้าหรือว่าพวกไม้ที่มันฉ่ำน้ำเช่นผักตบชวาอะไรอย่างเงี้ยครับ เวลานำมาทำปุ๋ยหมักในประมาณสักสามเดือนน่ะก็ใช้ได้แล้วนะครับ ถ้าหากว่าเป็นใบไม้แห้งเนี่ยมันอาจจะเพิ่มมาเป็น สี่ถึงห้า เดือน นะครับ ถ้าเป็นพวกกิ่งไม้ที่ผ่านกระบวนการย่อยแล้ว อันนี้ก็ประมาณไม่ต่ำกว่าหนึ่งปี
อืม
นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับความชื้นที่ที่เราได้ได้พูดคุยไปก่อนหน้านี้ ถ้าความชื้นมันถึงความชื้นมันเหมาะสมเนี่ย มันก็จะทำให้ย่อยสลายได้เร็ว
อืม
นะครับ แต่ว่าปัญหาของเกษตรกรส่วนใหญ่ก็คือว่าในช่วงฤดูแล้งเนี่ยครับ ก็คือพอฝนไม่ตกหรือว่ามีน้ำน้อยอย่างเงี้ยครับ ก็จะทำให้ ในกองปุ๋ยอ่ะความชื้นมันไม่เพียงพอนะครับ
มันหายไป
ก็ก็จะทำให้การย่อยนั้นเกิดขึ้นได้ช้านะครับ ก็จะเป็นปุ๋ยได้ช้า
ค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วพอเราเสร็จแล้วเรามีวิธีดูไหมคะว่าอันนี้คือใช้ได้แล้วนะอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ วิธีการตรวจเช็คว่า ปุ๋ยหมักมันใช้ได้แล้วนะครับ หนึ่งเลยนะครับ ก็คือ อุณหภูมิข้างในมันจะไม่ร้อน
อื
มันจะเท่ากับอุณหภูมิภายนอกเลย
ม
คือสามารถที่จะใช้มือหรือตรวจเช็คอะไรได้ ถ้าใครมีเทอร์โมมิเตอร์ก็ใช้เทอร์โมมิเตอร์วัด หรือว่าใช้ ใช้มือลองไป จับดูว่าปุ๋ยมีความร้อนหรือเปล่านะครับ หรือว่าจะสังเกตตอนเช้าๆว่ามันมีควันออก มีไอระเหยความร้อนออกมาจากกองปุ๋ยหรือเปล่าอย่างเงี้ยครับ ถ้ายังมีอยู่แสดงว่าปุ๋ยยังใช้ไม่ได้
อื
นะครับอันนี้วิธีการตรวจเช็ค
ค่ะ
อย่างที่สองคือเอ่อลักษณะของปุ๋ยก็คือจะไม่มีเศษพืชอยู่ มันจะเป็นเนื้อเดียวกันไปหมด คือคล้ายๆกับดินนะครับ มันจะไม่เป็นพวกเศษใบไม้เศษอะไร เพราะฉะนั้นมันต้องย่อยสลายได้สมบูรณ์นะครับ แล้วก็ปุ๋ยหมักจะมีสีคล้ำสีดำ
อ๋อ
นะครับ มีสีคล้ำสีดำแล้วก็จะไม่มีกลิ่น
ค่ะ
นะครับ จะไม่มีกลิ่นนะครับ แล้วก็ค่า พี เอช ของเขาหรือค่าความเป็นกรดด่างของเขาเนี่ยจะอยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปด อันนี้ใช่ครับประมาณนี้ครับ อันนี้คือลักษณะของของปุ๋ยหมักที่เสร็จสิ้นกระบวนการหมักแล้วนะครับ
อืมค่ะ
พี่พงษ์คะแล้วอย่างพอดอของเราเนี่ยค่ะพี่พงษ์เราจะเอามาใส่ในปุ๋ยหมักของเราเมื่อไหร่คะ
ครับสำหรับการทำปุ๋ยหมักนะครับ ความจริงน่ะเราจะไม่ใส่เชื้อจุลินทรีย์ลงไปก็ได้
อืม
เพราะว่า
ค่ะค่ะ
เชื้อจุลินทรีย์มันอาจจะติดมากับเศษวัสดุหรือว่ามูลสัตว์ที่เราใส่ลงไปอยู่แล้ว แต่ว่าเราก็จะเพิ่มความหลากหลายทางชีวภาพให้กับกองปุ๋ย หรือว่าช่วยให้มันย่อยสลายได้เร็วขึ้น
เพิ่มแบบธาตุอาหารลงมาด้วยไหมคะ
ใช่ อันนี้ก็เราก็จะใส่สารเร่งซูเปอร์พอดอหนึ่งลงไปนะครับซึ่ง
อืมค่ะ
สารเร่งซูเปอร์พอดอหนึ่งก็จะมีเชื้อจุลินทรีย์ที่เขาคัดแยกออกมาแล้วว่าสามารถที่จะช่วยย่อยสลายเศษพวกวัสดุอินทรีย์ได้ดีในการทำปุ๋ยหมักนะครับ
ย่อยสลาย
ก็สามารถที่จะขอรับได้ที่สถานีพัฒนาที่ดินได้ทุกจังหวัดเลย แล้วก็จะไม่มีการซื้อขายนะครับหนึ่งซองนะครับจะใช้ได้กับปุ๋ยหนึ่งตัน
อื
นะครับ
มค่ะ
ค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ เชื่อว่าทุกท่านได้รับความรู้เรื่องการผลิตปุ๋ยหมักเยอะมากๆแล้ว แล้วก็เดี๋ยว อี พี หน้านะคะ พวกเราสามคนจะพาท่านผู้ชมไปพบกับหัวข้อเรื่องอะไรยังไงช่วยติดตามกันต่อไปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราทั้งสี่ท่านต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ก่อนไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ